ดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องยินดีกกตุ้มค่ะ ตอนนี้เราหาเห็ดเสร็จแล้วนะคะ เราได้เห็ดแล้วเราก็จะหาทางกลับกันนะคะ นี่คือเห็ดนะคะ โอ้ ได้เยอะนะคะ นี่ค่ะ ซื้อกระยางใหม่ด้วย ซื้อตะกร้าตาใหม่ด้วยนี่ ซื้อ150หมานแท้ๆใส่เห็ดได้เห็ดเลย โอ้ยกระยางหมานเด้ออันนี้พี่น้องเอ้ยโอ้โหวิวนะคะ นู่นนะคะ นู่นบ้านกกตูมนะคะโอ้ตอนนี้ก็พักอยู่ค่ะเหนื่อย ก่อนที่จะลงเขานะคะ ก็พักเหนื่อยก่อน เดินมาแต่ไกลแล้วก็พักเหนื่อยก่อนนะคะ ก่อนที่จะลงเขาเอาเสื่องก่อนกำไว้ นี่นะคะ อ้าวหมอ <laughs> นั่งเหงาเลยเมื่อยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยโอเคอ้าวโจ้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยตอนนี้เราก็จะกลับกันนะคะ ดูวิวนะคะ ดูวิวกลับวิวสวยจังเลยนู่วิวรอบค่ำนะคะป้าแถวนี้เป็นสวนยาง แล้วฝั่งนี้เป็นสวนยางแล้วก็น้ำนะคะ น้ำตัวนี้คือน้ำห้วยกระสะที่เราสูบขึ้นไปใช้เป็นน้ำประปานะคะ น้ำห้วยกระสะนะคะ ก็ใช้ขึ้นไปทำการเกษตรด้วยนะคะดูสิคะวิวของบ้านกกตูมนะคะ สวยมากๆเลยรอบค่ำอ้าวตอนนี้ไป เดินค่อยๆเดินลงเขานะคะ เพราะว่าเมื่อยล้ามากเลยรถเราก็จอดอยู่ด้านล่างนู้นนะคะ เมื่อยมากๆเลย ตอนนี้โอ้ยขึ้นเขาช่วงแดดนะคะ ช่วงแดดช่วงบ่าย แดดร้อนมากเลย ตอนนี้ก็ใกล้จะค่ำแล้ว ตามที่จริงแล้วนะมันยังไม่ค่ำเลยนะทนเนาะเราคิดว่ามันค่ำไหมเขาก็คิดว่าค่ำเลยโอ้แต่ที่จริงแล้วมันยังไม่ค่ำเลย โอ้นี่นะ ดูสิคะทางลงเนี่ยไม่รู้กี่โมงแล้วตอนนี้ ประมาณ5 โมง 6 โมงก็ยังไม่ค่ำนะ ทุกวันนี้มันค่ำช้ามันมืดช้าประมาณนี้นะคะ โอ้ดูวิวสิคะ สวยมากเลย นั่นคือโรงเรียนบ้านกกตูม ตรงนี้โรงเรียนบ้านกกตูม ตรงนู้นหมู่บ้านกกตูม ตรงนู้นก็คือวัดนะคะ วัดน้ำหอน้ำประปา โอ้โห สวยสวยนะคะอ่ะเดี๋ยวจะลงไปถ่ายตรงนั้นให้ดูไอ้นี่คืออ๋อปราณหิน นี่ปราณหิน โอ้โห เดี๋ยวมายืนถ่ายตรงพรานหินให้ดู โอ้โห ว้าว นู่นค่ะ บ้านกกตูม บ้านกกอก ภูเขาล้อมรอบ นี่ก็คือภูตากมอง ภูลูกนั้นคือภู ภูอะไรขึ้นทน ภู หินแหงบ่ อ๋อแล้วตัวข้างภูตากมองไปนี่
โก้นะมาเอ็มเหลี่ยม
เออภูเจ้าก้อภูหินแหง แล้วก็ข้ามภูตักมองนี่ไปคือภูไม้ฮาวใช่ไหม
ใช่
เออภูไม้ฮาวข้ามไปตรงนี้คือภูไม้ฮาว และฝั่งทางนู้นคือภูหลวง ภูหลวงยาวมากเนาะอันนั้นอ่ะภูไม่ ภูขามภูผาขามนะคะ ภูผาขามเป็นผานะคะ เรียกว่าภูผาขามเนาะอันนี้คือภูหลวง ภูหลวงยาวมากเลย ตรงนี้ก็ภูหลวงนะติดกันไปนู่นนะ นี่ฝั่งนี้นะภูหลวงทั้งนั้นเลยนะติดกันไปตรงนี้เนาะ นู่นนะคะนี่ยาวมากเลยนะคะภูหลวงนี่ นี่ด้านนี้
ภูเขาหลวง
มาถึงนี่ก็ ส้นทางบ้านกกอก ไอ้ทางนี้ก็บ้านกกตูมนะคะภูเขาหลวงนี้นะคะ ถึงชื่อว่าภูเขาหลวง เพราะว่ายาวใหญ่นะคะ ก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นภูเขาหลวง ถ้าคนไหนที่ไม่เคยขึ้นไปหลงนะคะภูเขาหลวงนี่หลงหลายคนแล้ว ค่ะ แต่คนพื้นที่ไม่หลงถึงหลงก็มาถูกนะคะ คนพื้นที่ แต่ว่าคนที่ชาวบ้านชาวที่อื่นเขาจะมามีสำนักสงฆ์อยู่ท่านนู้น สำนักสงฆ์ถ้ำจันเขียว แล้วคนที่มา ทางนู่นแหละทางอุดรนะคะ ที่มาวัดสำนักสงฆ์นะคะ ก็มีพัดหลงหนึ่งรอบนะคะ ชาวบ้านก็ไปหาเจอนะคะ ค่ะก็ จะมีการหลงนะคะ ส่วนทางด้านนู้นก็เหมือนกัน ถ้าไม่ใช่คนพื้นที่จะหลงนะคะ ส่วนทางด้านนู้นนะคะ คือที่ ภูตากมองฝั่งนู้นนะคะ หลงคือที่เป็นผู้หญิงมาหาผักหวานนะคะ หลงอยู่ทางด้านนู้นนะคะ ฝั่งภูตากมองฝั่งทางนู้นนะคะ จดกันกับบ้านมะนาวห้วยเบือกนะคะ ผู้หญิงคนนั้นจะหลงไปพัดไปตรงนั้นนะคะ ก็ไกลมากเลยนะคะ จากที่ไปไม่รู้ว่าหลงไปได้ยังไงเนาะก็เคยมาเก็บผักหวานตลอดอยู่ก็ยังหลงนะคะ ค่ะ ส่วนพวกเรานะคะ เราจะมาหาแค่แถวแถวนี้นะคะ เพราะเรากลัวหลงอุ้ยหนุนมืดฝนแล้วทนไปรีบลงเขาป้าเอารีบลงเขามืดฝนแล้ว เราก็จะรีบลงเขานะคะ มืดฝนแล้ว ได้ไม่ได้ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้วตอนนี้ รีบลงเขาก่อน โอ้ยดูสิทาง โอ้โห ทางขึ้นเขาลงเขาลำบากมากเลยนะคะ นี่แหละคือทางไปหาเห็ดของพวกเรา หาเห็ดหาผักหวานก็จะเป็นทางนี้แหละพ่อเปามารู้ไหมพ่อเปาบอกว่าแทบจะไม่หลมเลย มันแคบมากนี่มันเป็นหินก็ไปตามคอกหินแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ตามหลืบหินซอยหิน ทั้งถ้าฝนตกทั้งลื่นนะคะ ทั้งโอ้ แคบนะคะ ก็บางทีก็ไหลลงไปเลยแล้วค่ะ FC นี่ค่ะ ทางนะคะนี่พ่อเปาบอกว่าได้ <laughs> ตรงนี้แทบจะไม่หลมเลยนี่มันแคบมากมากเลยนี่ ถ้าคนอ้วนนะคะ ก็ ถือว่า ไม่ล้มแหละเนาะ มันแคบนะคะโอ้โหพ่อเปาบอกว่าแทบจะไม่ไปไม่ได้เลย นี่นะคะอย่างนี้นะคะ เป็นซอกหลืบหิน ไปตามนี้โอ้ตัวนี้ยิ่ง หนักเลยตรงนี้มั้งพ่อเปาบอกว่าพ่อเปาไปไม่ได้ โอ้ต้องขึ้นข้างบนนะคะ อ้าว นี่พ่อเปามากับย่าหนิงรอบหนึ่ง ตรงนี้เราก็จะมาลงตรงนี้ชันมากเลยนี่ โอ้ยเป็นหิน แต่ชันมากแต่เราเซียนแล้วเราเคยไป เราเคยลงโอ้โห โอ้ นี่เราลงมา ถึงแล้วนะคะโอ้โหโอเค ลงมาได้แล้ว นี่ โอเค ลงมาได้แล้วจะตกก็ตกเลยฝน สบายแล้วนะคะนี่ลงมาถึงทางเดินสบายแล้ว แต่ด้านรถเราก็จอดอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ด้านรถจอดอยู่ทางรถอยู่ตรงนู้นนะคะ โอเค โอ้โห นี่ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ อุ้ยลื่น ว่าแล้ว นะคะก็ กลับกันนะคะคือรถจอดอยู่ด้านล่างนะคะเรามาจอดอยู่ตีนเขาแล้วเราก็ขึ้นเขาไปนะคะ ค่ะก็ทางรถจอดได้แค่นี้ นะคะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอจบคลิปแค่นี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะฝากดูโฆษณาให้ด้วยนะคะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ก็พามาหาเห็ดเช่นเดิมนะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะคะขอบพระคุณมากค่ะ